รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Klilembe de pla ne pla la la klilembe de pla la la Makato.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ อสท ออนทีวี ค่ะ และสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ แนนจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยอดีตไปกับนักเขียนช่างภาพสารคดี ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เปิดเผยเรื่องราวแห่งความศรัทธาของกะเหรี่ยงฤาษีที่หมู่บ้านเลตองคุ พี่สมศักดิ์ล่ำพงพันธ์ค่ะ และการกลับมาของพี่สมศักดิ์ในครั้งนี้จะน่าสนใจมากแค่ไหน ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็เพิ่งมาถึงที่เลตองคุค่ะ เป็นเย็นวันแรก ก็พี่สมศักดิ์ค่ะ ก็เข้าไปทำความคุ้นชินกับเด็กๆ แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเด็กๆกันค่ะ ตอนนี้ค่ะนันก็อยู่กับพี่สมศักดิ์ล่ำพงพันธ์แล้วนะคะ ซึ่งพี่สมศักดิ์ก็เป็นนักเขียนช่างภาพสารคดีค่ะ ที่เปิดเผยเรื่องราวของหมู่บ้านเลตองคุแห่งนี้
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่สมศักดิ์คะ
อ่า
การเข้ามาที่เลตองคุครั้งแรกเนี่ย อะไรทำให้เข้ามาที่นี่คะ
เดิมทีคือเริ่มแรกจากการได้รับการข้อแนะนำเชิญชวนจากคุณหมอบรรลือกองชัย
ค่ะ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุ้มผาง ก็ก็สมัยนั้นปีสองห้าสองเก้าแนะนำมาแล้วก็เออน่าสนใจแล้วก็ติดต่อกลับมาแล้วก็ เตรียมพร้อม มาเดินป่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเดือนพฤษภาคม กว่าจะถึงบ้านเลตองคุได้เนี่ยใช้เวลา ประมาณ สามคืน
ครั้งแรกเลยที่เข้ามาที่หมู่บ้านนี้รู้สึกประทับใจอะไรคะ
คือความประทับใจคือ ความเป็นธรรมชาติของวิถีชีวิต
อืม
ดั้งเดิม
ค่ะ
มีกฎข้อบังคับหรือกฎธรรมเนียมของหมู่บ้าน มีฤาษีเป็นผู้นำชุมชน
อืม
เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ
ค่ะ
เป็น จุดที่ชาวบ้านมีความศรัทธา
ตอนนี้ค่ะนันก็อยู่กับพี่ชัยโยนะคะ ซึ่งพี่ชัยโยก็เป็นชาวเลตองคุแต่กำเนิดเลยค่ะ พี่ชัยโยเล่าเรื่องราวของความศรัทธาในเรื่องของกะเหรี่ยงฤาษีกับชาวบ้านให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือจับก็ในกะเหรี่ยงในนี้หรือว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ย คือเขา โตขึ้นมาโดยความผูกพันแล้วก็ความเชื่อมาจาก คือพ่อแม่ พี่น้องแล้วก็รุ่นสู่รุ่นอยู่แล้ว
ทีนี้เอกลักษณ์ที่แสดงถึงการศรัทธาของกะเหรี่ยงฤาษีนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
หนึ่งก็คือเพราะว่าการตายกายหรือว่าคือการใส่ชุด เขาก็มองเห็นได้เลยว่า คือเราคือชาวเลตะคูอันนั้นนะคือ
อืม ค่ะ
การศรัทธาเขา ก็ในเรื่องของการรักษาสีก็ คือสีก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพุทธทั่วไปเพราะว่ามันถือศีลห้าเหมือนกัน
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชัยนะคะขอบคุณค่ะ การมาทำงานรอบนี้พี่สมศักดิ์ประทับใจอะไรที่เลตองคุบ้างอะคะ
ก็มันที่นี่มันที่มีมิตรภาพกับชาวบ้านเขาอยู่หลายหลายคน
ค่ะ
เจอปั๊บต้องทักทายรีบทักทายกันทันที
อืม
เขาเขาดีใจเราก็ดีใจอย่างหมออ้วนเนี่ย
ค่ะ อืม
รู้จักกันมานานแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกัน
ตอนนี้ค่ะพี่สมศักดิ์จะเล่นในเรื่องของสีสันของหมากค่ะก็มีการเซตเอาเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยค่ะมาถ่ายภาพ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองในการถ่ายภาพของพี่สมศักดิ์ค่ะซึ่งนั่นเชื่อว่าช่างภาพแต่ละคนก็จะมีสไตล์แล้วก็มุมมองที่แตกต่างกันเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูภาพนี้จากพี่สมศักดิ์กันค่ะ ตอนนี้ค่ะก็เหมือนเป็นการกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งพี่สมศักดิ์เนี่ยก็
อ่ะไปเห็นไหม
เอารูปจากปีสองเก้าที่ถ่ายไว้ค่ะไล่เดินหาคนในบ้านแล้วก็
กว่าดอพี่บุคคลอย่าง
มอบให้เป็นของขวัญด้วย
บ้านเราไว้
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะรู้จุดประสงค์แล้วที่พี่สมศักดิ์ค่ะขึ้นมาที่บ้านหลังนี้ก็คือนี่นั่นเองค่ะรูปของคุณพ่อจอดีที่นั่งอยู่ข้างหลังค่ะถ่ายไว้ตั้งแต่ปีสองเก้าก็ถือว่าเอามาฝากเป็นของขวัญค่ะในการมาเยือนครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อ 不管那个吧，这个这
คุณพ่อก็ดีใจมาก
没得关没过瘾。
ใครใครใคร
อ้าวเหรอคะ
สนับสนุนรายการโดย
เอ่อเมื่อกี้เราก็เดินเจอชาวบ้านมาเป็นกลุ่มใหญ่ เป็นชาวบ้านมาจากนอกที่มา ไหว้ฤาษีที่สำนักฤาษีอย่างนี้นะ อย่างที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาจะเดินลงลำห้วย เพื่อไปชำระล้างเท้า ล้างหน้าล้างตาล้างมือ เพื่อจะมาเข้าบริเวณพื้นที่ ของสำนักฤาษี ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ แล้วเราเข้าไปนี่ เราต้องดูบริเวณพื้นที่มี สำนักฤาษีมีเรือนเก็บงาช้างบริเวณทำลานพิธีบริเวณที่มีโซนที่ว่าผู้หญิงห้ามเข้า
ค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะการเข้ามาทำงานในพื้นที่ของนักเขียนช่างภาพนะคะในเขตที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มต้นจากการสังเกตค่ะว่าชาวบ้านทำตัวยังไงปฏิบัติกันยังไงนะคะแล้วก็ เราก็ตีกรอบให้ชัดเจนค่ะในการทำงาน ด้านหลังของเรานะคะก็ตอนนี้ก็จะเห็นพี่สมศักดิ์ค่ะกำลังถ่ายภาพน้องๆอยู่ค่ะซึ่งสิ่งที่พิเศษของช่างภาพนะคะที่เห็นเราต้องต้องรีบคว้าไว้ก็คือควันแล้วก็แสงสวยๆแบบนี้ค่ะเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะได้ภาพสวยๆจากพี่สมศักดิ์ตรงนี้แน่นอนค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเก็บภาพเรื่องราวการถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้การมาถ่ายรูปกับคนที่เขาไม่คุ้นเคยอะค่ะ
อ๋อ
พี่สมศักดิ์มีมีวิธีทำให้ให้เขาไว้ใจช่างภาพยังไงบ้างอะคะ
เราต้อง ต้องต้อง ต้องทำความคุ้นเคยเขาสักนิดก่อน
จากที่เรานะคะเฝ้าสังเกตการทำงานของพี่สมศักดิ์ค่ะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือทำความคุ้นชินกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยได้ออกมาธรรมชาติที่สุด แล้วก็ สามารถถ่ายทอดเรื่องราวของวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ได้อย่างดีที่สุดค่ะ หลังจากที่พี่สมศักดิ์เข้ามาในครั้งแรกอะค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ยังมีอีกหลายๆครั้งที่เข้ามาใช่ไหมคะ
ช่วงแรกคือเราจะเดินเท้ามา พอถัดมาปีหลังๆเอ่อเริ่มมีถนนหนทางเริ่มดีขึ้นมีรถเข้ามาหรือบางทีเดินในระยะทางที่ใกล้กว่าเดิมสัตความศรัทธาของ ของชาวบ้านที่มีต่อเอ่อกลุ่ม สำนักฤาษีเลตองคุเนี่ยหรือต่อฤาษีเนี่ย เขามีมาก ทุกวันพระธรรมดาเนี่ยเขาจะมาไหว้พระกัน ถึงวันบุญใหญ่ เข้าพรรษา บุญออกพรรษาบุญเผาไฟบุญสงกรานต์บุญหรือบุญปีใหม่นะแล้วก็บุญปัชลอเนี่ยเราจะเห็นว่าชาวบ้านต่างหลั่งไหลเข้ามา เหมือนมาเขามีความสุขมาไหว้พระเหมือนเหมือนคนไทยนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะ ของกลุ่มลัทธิฤาษีนี้ก็ คนละรูปแบบคือเนื้อแท้ก็คือศาสนาพุทธนี่เองนี่แหละ
เสน่ห์ที่งดงามของชาวเลตองคุนะคะ อาจจะไม่ใช่การแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันสะดุดตา
จัดหาเป็นองค์ประกอบได้เลย
หรือว่าความยิ่งใหญ่ของชุมชนค่ะ แต่เป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย ผู้ชายเนี่ยนะคะ จะไว้ผมยาวค่ะ แล้วก็มวยจุกผมไว้ด้านหน้า บวกกับความศรัทธาต่อฤาษีที่เชื่อมโยงจิตใจของชาวกะเหรี่ยง โดยมีฤาษีเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ แล้วก็มีงาช้างศักดิ์สิทธิ์แกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เชื่อมโยงชาวกะเหรี่ยงเอาไว้ ทั้งในหมู่บ้านเลตองคุ และชุมชนอื่นๆ ทั้งในแล้วก็นอกประเทศ จนกลายเป็นอัตลักษณ์ที่ซ่อนเร้นเอาไว้อย่างยาวนานเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเย็นแล้วค่ะ คิดว่าชาวบ้านเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะคะ ให้พี่สมศักดิ์เนี่ยตามเก็บภาพบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในแง่มุมการนำเสนอเรื่องราวของวิถีชาวเลตองคุจะมาในทางไหน เดี๋ยวไปตามพี่สมศักดิ์กันค่ะ
Klilembe de pla ne pla la la klilembe de pla la la Makato la da la da to la klilembe ne pla la la Da cho to yule yule
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือเสียงของเตนาค่ะ ซึ่งเตนาก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของเผ่าปากาเกยอ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าทุกครั้งที่ได้ยินเนี่ยก็สร้างความประทับใจแล้วก็ช่างเป็นเสียงที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะ
Ta lundo cho he cho he po pu ta ludo cho he po pu Cho he cho he po pu no mo kho.
นั่นมันดาวอะไรอ่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
All New Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
ความทรงจำจะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรส ครบทุกเรื่อง คู่มือนักเดินทาง อ่าน อสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือนสนับสนุนรายการโดย
คลิลเบ เดปลาเนปลาละละคลิลเบ เดปลาละละมคาโทละดาละดาทุละคลิลเบ
วันนี้ค่ะก็เป็นวันสุดท้ายค่ะในการปฏิบัติภารกิจนักเขียนช่างภาพของพี่สมศักดิ์แล้ว เป็นยังไงบ้างคะพี่สมศักดิ์กับการกลับเข้ามาที่หมู่บ้านเลตองคูอีกครั้งหนึ่ง
ครับการกลับมาหมู่บ้านเลตองคุในครั้งนี้เราจะพบถึงความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่ เรื่องราวที่มันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของหมู่บ้านเลตองคุแห่งนี้
ค่ะ
ยังคงเช่นเดิมและที่สำคัญที่สุดคือ มาทีไรเราจะพบกับรอยยิ้มและมิตรภาพของชาวบ้านเลตองคุอย่างสม่ำเสมอครับผม
อืมนี่ก็นับว่าเป็นความประทับใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะไม่ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานแค่ไหนยังไงวันนี้ค่ะทางอสท
ครับ
on TV นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์ด้วยค่ะที่เปิดโอกาสให้ทางทีมงานเนี่ยได้เก็บภาพบรรยากาศความงดงามเหล่านี้กลับไปฝากคุณผู้ชมขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จอแฮจอแฮปอพูนมอคอพอจอแฮลูตาลูดูจอแฮปอพู
ในช่วง On the Road ในสัปดาห์นี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้ามาที่กลุ่มทอผ้าใยกัญชงบ้านใหม่ยอดคีรีค่ะซึ่งชาวมงที่นี่ค่ะเขาได้นำพืชพื้นบ้านอย่างต้นกัญชงค่ะมาทอเสื้อผ้าที่สวยๆแบบนี้แต่ขั้นตอนการทำค่ะคุณผู้ชมคะก็หลากหลายขั้นตอนถ้าอยากรู้ว่าน่าสนใจแค่ไหนตามนั้นมาเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะนันก็เข้ามาที่บ้านใหม่ยอดคีรีแล้วค่ะ แล้วตอนนี้นันก็อยู่กับคุณแม่เมาะนะคะ คุณแม่เมาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่เมาะนะคะ ก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจการทอผ้าใยกัญชงนั่นเองค่ะ คุณแม่เล่าถึงที่มาที่ไปของการทอผ้าใยกัญชงให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ คือการทอผ้าใยกัญชง กัญชงจะเป็นวิถีชีวิตของเผ่าม้ง คือต้องใช้สามวันแรกเกิดถึงวันสุดท้ายก็ต้องใช้ใยกัญชง
ค่ะ
ประกอบวิธีต่างๆ แล้วก็ใช้ไปขึ้นนุ่งห่มกันหนาว ไม่แต่รองเท้าถุงเท้า ทุกอย่างจะใช้กัญชงหมดเลย คือการทอผ้าใยกัญชงนี่คือเราจะสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายมาหลายพันปี
อืม เสื้อผ้าใยกัญชงที่เราสวมใส่เนี่ยคุณสมบัติมันมีข้อดียังไงบ้างคะแม่
คือผ้าใยกัญชงนี่คุณสมบัติคือจะเหนียวทนทานแล้วก็ถ่ายอากาศได้ดี ไม่อาจชื้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ขึ้นราง่ายอย่างนี้
อืม คุณสมบัติเนี่ยแน่นขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมชักอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากระบวนการในการผลิตเสื้อใยกัญชงกว่าจะได้แต่ละตัวเนี่ยมันมีความยากแค่ไหนคะแม่
ค่ะ คือใยกัญชงเราต้องปลูกไปสิบห้าวันก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว เราต้องไปตัดต้งแล้วก็รีบใบทิ้งเศษ เราจะเอามาล่อนั่งล่อทีละสิ่งใช้มือหมดเลย เอามาตำ
ค่ะ
เอามาตำให้สิ่งมันย่งย่งก่อน เอามาต่อแล้วก็เอามานั่งต่อทีละสิ่งอีก ก็ใช้มือต่อพังๆไม่ให้มีปงทีละสิ่งทีละสิ่ง
อืม
เรามีกี่ร้อยกิโลเราต้องต่อให้เป็นสิ่งเดียวกันให้หมด
ค่ะ
ก็เอามาตีเกลียว
ค่ะ
ทำเป็นเกลียวแล้วก็ทำเป็นใจ
นี่คือวิถีแบบดั้งเดิมจริงๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งทุกอย่างทุกกระบวนการผ่านการทำมือค่ะไม่ผ่านเครื่องจักรเลยแม้แต่อย่างเดียวก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่ละเอียดเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้เห็นกระบวนการขั้นตอนในการทำทุกอย่างแล้วค่ะจนได้มาเป็นผ้าทอแล้วแต่ว่าอยากเห็นใช่ไหมคะว่าสำเร็จรูปแล้วเนี่ยเสื้อจะหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้คุณแม่พาเข้าไปดูกันค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็นับว่าเป็นความงดงามของผ้าพื้นถิ่นไทยนะคะที่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ทางอสท on TV ค่ะ ได้เข้ามาชมทุกกระบวนการขั้นตอนการผลิตของผ้าใยกัญชงเลย และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะตามรอยทริปนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ On the Road จะพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมที่ชุมชนไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ การเข้ามาในหมู่บ้านเลตองคุในครั้งนี้นะคะทำให้เราเนี่ยได้ซึมซับบรรยากาศอะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตที่เรียบง่าย การอยู่โดยความไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการอยู่ในศีลในธรรม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะแนนเชื่อว่ามันล้วนมาจากพลังแห่งความศรัทธา และสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ประทับใจมาก ๆ ก็คือรอยยิ้มและมิตรภาพของชาวบ้านที่นี่ค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราเนี่ยจะเดินไปมุมไหนของหมู่บ้าน เราก็ยังจะได้เห็นความงดงามเหล่านั้นอยู่ และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของอสท on TV แล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหน อย่าลืมติดตามชมกันได้นะคะ ที่อสท on TV สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตาลุนโด
นั่นมันดาวอะไรอ่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
All New Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
ความทรงจำจะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรส ครบทุกเรื่อง คู่มือนักเดินทาง อ่าน อสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน